หอมผักขะแยง แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงพ่อแม่พี่น้อง มา มากินนำอีลาวน้อย อีลาวน้อยพากินแกงหน่อไม้กับข้าวเหนียวอีกคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยง นี่ แกงใหม่ๆ ควันทุยๆ อยู่ โอ้ นี่ เป็นตาแซ่บ ใส่ชะอม ใส่มะเขือพวง ใส่เห็ดฟางพร้อมมื้อนี้ นี่ โอ้ มาแซ่บๆ กันเลย ข้าวเหนียวคือเก่า ผู้ใดหิวข้าวมาเด้อค่ะ มาค่ะ จ้ำ ข้าวเหนียวจ้ำ ผักขะแยง แซ่บ ฟักทอง ฟักทอง หน่อไม้ เข้มข้น เพราะว่าใส่ข้าวเบียร์หลายมื้อนี้ ใส่ข้าวเบียร์หลาย ฝีมืออีหลี ย่องเจ้าของบ่มีไผเกิน แต่ว่าห่อไปให้หมู่กิน ห่อไปให้ FC กิน เพิ่นก็ว่าแซ่บเด้ล่ะ บ่ได้ขี้โม้เด้ อีลาวน้อยมักกินหน่อไม้ มักแกงหน่อไม้กิน ผู้ใดมักแกงหน่อไม้คืออีลาวน้อยแน่ พิมพ์คอมเมนต์มาเด้อ เดี๋ยวสิใส่สูตรไว้ใต้คลิปเด้อ ผู้ใดอยากกินแบบอีลาวน้อย สูตรก็บ่ได้ตายโตเลย บ่ได้ยากพร้อม ใส่ฟาง แซ่บ แซ่บขนาด ผักขะแยง นัวบ่มีไผเกิน ลืมกินบักเขือพวง บักเขือพวง ก็หอมปากพอหอมคอ ทางบ้านสิน้ำลายไหลมากไปกว่านี้ คลิปนี้อีลาวน้อยก็พอส่ำนี้ สุดยอด แซ่บอีหลี บ๊ายบาย